เบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนั่นนะคะนี่ค่ะวนเฮ็ดเวียกเด้อก็สิลั่นมากค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือกองดินพี่น้องค่ะมื้ออื่นสิได้มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันสวยงามพี่น้องเนาะส่วนสาวจากกับมาหน้าคือเก่าล่ะค่ะเนาะอันนี้คือข้างหลังเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือคลองข้างหลังเด้อพี่น้องสาวจากก็ชื่ออยู่นี่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ รายงานให้เบิ่งพี่น้องค่ะว่าสาวจ๋าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ นี่มาหน้าค่ะมาหน้าบ่มีสาวจ๋าก็ชื่ออยู่นี่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ รายงานให้เบิ่งพี่น้องค่ะว่าสาวจ๋าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ นี่มาหน้าค่ะมาหน้าบ่มีดูค่ะ ว่ามันสวยงามเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิได้งานไปเรื่อยๆนี่ค่ะ นี่คือคลองเด้อพี่น้องเด้อ สายน้ำเชี่ยวกราดไหลคือว่าล่ะพี่น้องค่ะหุ่นไหลไปหุ่นค่ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องค่ะเนาะ นี่คือธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อส่วนสาวจาก็สิอยู่นี่ค่ะฮ่าสาวจ๋าอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มันคือต้นบักขามล่ะค่ะเด้อพี่น้องหุ่นค่ะ นี่คือข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อธรรมชาติสวยงามพี่น้องค่ะ หุ่นค่ะ อู้นี่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็สูงพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไหลมานี่ค่ะ ดูต้นหญ้าแฝกสิคะ นี่คืองานเด้อพี่น้องเด้องานพรุ่งนี้ค่ะเด้อพี่น้องคุณค่ะ นี่คือข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อธรรมชาติสวยงามพี่น้องค่ะ คุณค่ะ อู้นี่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ให้เบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนั่นนะคะนี่ค่ะวนเฮ็ดเวียกเด้อก็สิลั่นมากค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือกองดินพี่น้องค่ะมื้ออื่นสิได้เจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวยสวยไหมคะพี่น้องคะสวยไหมคะ สวยงามมากๆเลยพี่น้องเด้อเลี้ยงเอาหม้ออยู่พุ่นล่ะค่ะไกลๆพุ่นเนาะรีบๆรีบๆอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วสาวจ๋าก็สิถ่ายทำธรรมชาติล่ะค่ะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติสวยงามเลย ห้วยหนองคลองบึงล่ะค่ะพุ่นค่ะ พุ่นไปทางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อน้ำมันสิไหลมาจากพุ่นค่ะ ไหลมาจากคลองพุ่นสูงๆโกยใส่กระสอบเนาะพี่น้องเนาะจะโกยใส่กระสอบพี่น้องค่ะนี่ เบิ่งค่ะ พร้อมแล้วพี่น้องค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องคะสาวจ๋ามาหน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมารักๆเลิฟๆเนาะค่ะเนาะมาอยู่กับธรรมชาติพี่น้องค่ะสาวจ๋าเด้อค่ะเด้อนี่เบิ่งค่ะเบิ่งสาวจ๋าสิลั่นๆไปเด้อค่ะเด้อว่าสวยงามแค่ไหนเนาะค่ะเนาะ สาวจ๋าก็อยู่ในคลองเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆนั่นสวยป่ะพี่น้องค่ะนี่คือคลองน้ำเด้อให้เบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนั่นนะคะนี่ค่ะวนเฮ็ดเวียกเด้อก็สิลั่นมากค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือกองดินพี่น้องค่ะมื้ออื่นสิได้คูณค่ะ นั่น เบิ่งดูพี่น้อง คูณค่ะ นั่น เบิ่งดูพี่น้อง เอาโลดพี่น้องขาเนาะ นี่คือธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อส่วนสาวจาก็สิอยู่นี่ค่ะฮ่าสาวจ๋าอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มันคือต้นบักขามล่ะค่ะพี่น้องเด้อคุณค่ะ สวยงามเด้อพี่น้องเออนี่คลองหลวงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหน้าฝนมันก็สิเขียวชอุ่มล่ะค่ะพี่น้องเนาะสาวจ๋าค่ะให้เบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนั่นน่ะค่ะนี่ค่ะวนเฮ็ดเวียกเด้อก็สิลั่นมากค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือกองดินพี่น้องค่ะมื้ออื่นสิได้เจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จังใดมื้ออื่นสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าพ่อพระเอกข่อยพอดีเนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อถ้ามาเช็ดโกยใส่กระสอบเนาะพี่น้องเนาะจะโกยใส่กระสอบพี่น้องค่ะนี่ เบิ่งค่ะพร้อมแล้วพี่น้องค่ะ พี่น้องเด้อสวยงามมากๆพี่น้องค่ะสาวจ๋าก็สิบ่มีคำอธิบายแล้วพี่น้องค่ะนี่ค่ะ นี่ขี้ดินเด้อพี่น้องเด้อพร้อมจะอัดสูกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงเอาหม้ออยู่พุ่นล่ะค่ะไกลๆพุ่นเนาะรีบๆๆๆอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วสาวจ๋าก็สิถ่ายทำธรรมชาติล่ะค่ะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติสวยงามเลยพี่ยังพี่น้องค่ะ นี่คืองานมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ไว้เจอกันนะคะนี่คือคลองเด้อพี่น้องเด้อ สายน้ำเชี่ยวกราดไหลคือว่าล่ะพี่น้องค่ะพุ่นไหลไปพุ่นค่ะ เบิ่งพี่น้องคะสาวจ๋ามาหน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมารักๆเลิฟๆเนาะค่ะเนาะมาอยู่กับธรรมชาติพี่น้องค่ะสาวจ๋าเด้อค่ะเด้อนี่เบิ่งค่ะเบิ่งสาวจ๋านี่กองดินนะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะเบิ่งสิเฮ็ดมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องค่ะ ฮ่าพุ่นค่ะไหลหลวดหลวดอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เอาหลวดพี่น้องค่ะเนาะ นี่คือธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อส่วนสาวจ๋าก็สิอยู่นี่ค่ะฮ่าสาวจ๋าอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มันคือต้นบักขามล่ะค่ะสิลั่นๆไปเด้อค่ะเด้อว่าสวยงามแค่ไหนเนาะค่ะเนาะ สาวจ๋าก็อยู่ในคลองเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆนั่นสวยป่ะพี่น้องค่ะนี่คือคลองน้ำเด้อสูงพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไหลมานี่ค่ะ ดูต้นหญ้าแฝกสิคะ นี่คืองานเด้อพี่น้องเด้องานพรุ่งนี้ค่ะ นั่นเด้อค่ะเด้อบนสิอัดมืออื่นพี่น้องค่ะ น้ำไหลตาดตาดอยู่พุ่นพี่น้องค่ะเนาะ สาวจ้าค่ะมีอย่างดีๆสิกสิมารายงานเด้อนะคะ ไปทางนั้นเนาะวันนี้สาวจ้าสิ กลับกล้องค่ะเป็นข้างหน้า นี่คืองานหนักแล้วมื้ออื่นพี่น้องค่ะสาวจ๋าเนาะค่ะเนาะ นี่ตั้งทางนี้ทางนั้นสิมีความสวยงามเด้อพี่น้องค่ะ มีต้นหญ้าแฝกด้วยเลี้ยงเอาหม้ออยู่พุ่นล่ะค่ะไกลๆพุ่นเนาะรีบๆๆๆอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วสาวจ๋าก็สิถ่ายทำธรรมชาติล่ะค่ะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติสวยงามเลยพี่น้องคะสาวจ๋ามาหน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมารักๆเลิฟๆเนาะค่ะเนาะมาอยู่กับธรรมชาติพี่น้องค่ะสาวจ๋าเด้อค่ะเด้อนี่เบิ่งค่ะเบิ่งสาวจ๋าเอาโลดพี่น้องค่ะเนาะ นี่คือธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อส่วนสาวจ๋าก็สิอยู่นี่ค่ะฮ่าสาวจ๋าอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อมันคือต้นบักขามล่ะค่ะเด้อน่ะค่ะ ไปทางนั้นเนาะวันนี้สาวจ๋าสิ กลับกล้องค่ะเป็นข้างหน้าเด้อน่ะค่ะ ไปทางนั้นเนาะวันนี้สาวจ๋าสิ กลับกล้องค่ะเป็นข้างหน้าพี่น้องเด้อคุณค่ะ สวยงามเด้อพี่น้องเออนี่คลองหลวงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหน้าฝนมันก็สิเขียวชอุ่มล่ะค่ะพี่น้องเนาะสาวจ๋าค่ะมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันสวยงามพี่น้องเนาะส่วนสาวจ๋ากับมาหน้าคือเก่าล่ะค่ะเนาะอันนี้คือข้างหลังเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือคลองข้างหลังเด้อพี่น้องมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันสวยงามพี่น้องเนาะส่วนสาวจ๋ากับมาหน้าคือเก่าล่ะค่ะเนาะอันนี้คือข้างหลังเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือคลองข้างหลังเด้อพี่น้องเลี้ยงเอาหม้ออยู่พุ่นล่ะค่ะไกลๆพุ่นเนาะรีบๆๆๆอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วสาวจ๋าก็สิถ่ายทำธรรมชาติล่ะค่ะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติสวยงามเลย นี่คืองานหนักละมื้ออื่นพี่น้องค่ะสาวจ๋าเนาะค่ะเนาะนี่ตั้งทั้งนี้ทั้งนั้นสิมีความสวยงามเลยพี่น้องค่ะ มีต้นหญ้าแฝกด้วยอย่างพี่น้องค่ะ นี่คืองานมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อไว้เจอกันนะคะ ห้วยหนองคลองบึงแล้วค่ะพุ่นค่ะ พุ่นไปทางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อน้ำมันสิไหลมาจากพุ่นค่ะ ไหลมาจากคลองพุ่นสูงดูค่ะว่ามันสวยงามเนาะค่ะเนาะจะสิได้งานไปเรื่อยๆนี่ค่ะ ห้วยหนองคลองบึงแล้วค่ะพุ่นค่ะ พุ่นไปทางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อน้ำมันสิไหลมาจากพุ่นค่ะ ไหลมาจากคลองพุ่นสูงๆนี่คือคลองเด้อพี่น้องเด้อ สายน้ำเชี่ยวกราดไหลคือว่าล่ะพี่น้องค่ะพุ่นไหลไปพุ่นค่ะ เบิ่งพี่น้องเด้อพุ่นค่ะ สวยงามเด้อพี่น้องเออนี่คลองหลวงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหน้าฝนมันก็สิเขียวชอุ่มล่ะค่ะพี่น้องเนาะสาวจ๋าค่ะเลี้ยงเอาหม้ออยู่พุ่นล่ะค่ะไกลๆพุ่นเนาะรีบๆๆๆอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วสาวจ๋าก็สิถ่ายทำธรรมชาติล่ะค่ะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติสวยงามเลยพี่น้องคะสาวจ๋ามาหน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมารักๆเลิฟๆเนาะค่ะเนาะมาอยู่กับธรรมชาติพี่น้องค่ะสาวจ๋าเด้อค่ะเด้อนี่เบิ่งค่ะเบิ่งสาวจ๋าสิลั่นๆไปเด้อค่ะเด้อว่าสวยงามแค่ไหนเนาะค่ะเนาะ สาวจ๋าก็อยู่ในคลองเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆนั่นสวยป่ะพี่น้องค่ะนี่คือคลองน้ำเด้อ นี่คืองานหนักละมื้ออื่นพี่น้องค่ะสาวจ๋าเนาะค่ะเนาะนี่ตั้งทั้งนี้ทั้งนั้นสิมีความสวยงามเด้อพี่น้องค่ะ มีต้นหญ้าแฝกด้วยเด้อพี่น้องคุณค่ะ นี่คือข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อธรรมชาติสวยงามพี่น้องค่ะ คุณค่ะ อู้นี่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สูงพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไหลมานี่ค่ะ ดูต้นหญ้าแฝกสิคะ นี่คืองานเด้อพี่น้องเด้อ งานพรุ่งนี้ค่ะ นี่คืองานหนักละมื้ออื่นพี่น้องค่ะ สาวจ๋าเนาะค่ะเนาะ นี่ตั้งทางนี้ทางนั้นสิมีความสวยงามเด้อพี่น้องค่ะ มีต้นหญ้าแฝกด้วย เอาโลดพี่น้องค่ะเนาะ นี่คือธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนสาวจ๋าก็สิอยู่นี่ค่ะ ฮ่า สาวจ๋าอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มันคือต้นบักขามล่ะค่ะ จั่งใดมื้ออื่นสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า พ่อพระเอกข่อยพอดีเนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ เบิ่งธรรมชาติ เอาโลดพี่น้องค่ะเนาะ นี่คือธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนสาวจ๋าก็สิอยู่นี่ค่ะ ฮ่า สาวจ๋าอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มันคือต้นบักขามล่ะค่ะ มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสวยงามพี่น้องเนาะ ส่วนสาวจ๋าก็มานาคือเก่าล่ะค่ะเนาะ อันนี้คือข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือคลองข้างหลังเด้อพี่น้อง ยังพี่น้องค่ะ นี่คืองานมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ไว้เจอกันนะคะ ให้เบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นั่นนะคะ นี่ค่ะ วนเฮ็ดเวียกเด้อ